ขงจื้อสอนวิธีดูธาตุแท้ของคนห้าแบบ จะได้ไม่โดนหลอกใช้ ในโลกที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนและความหลากหลาย การเข้าใจธาตุแท้ของคน เป็นสิ่งที่มนุษย์พยายามค้นหามาตลอดกาล นักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่อย่าง ขงจื้อ ได้ให้ข้อคิดและคำสอนมากมาย เกี่ยวกับธรรมชาติของมนุษย์ ซึ่งช่วยให้เราเข้าใจถึงวิธีการมองเห็น และประเมินคุณค่าของบุคคลอย่างลึกซึ้ง ขงจื้อมองว่าธาตุแท้ของคน ไม่ใช่เพียงแค่สิ่งที่ปรากฏภายนอก เช่นคำพูดหรือการกระทำ แต่เป็นสิ่งที่สะท้อนออกมาจากภายในจิตใจ และค่านิยมที่แท้จริงของเขา ขงจื้อเชื่อว่าเราสามารถรู้จักและเข้าใจคนได้ จากการสังเกตพฤติกรรมในสถานการณ์ต่างๆ และการฟังเสียงแห่งหัวใจของพวกเขา หนึ่ง พฤติกรรมในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ขงจื้อสอนว่า สภาวะที่กดดันจะทดสอบคุณธรรมที่แท้จริงของคน ในยามที่ชีวิตดำเนินไปอย่างราบรื่น คนเรามักจะแสดงออกด้านที่ดีที่สุดของตนเอง แต่เมื่อเผชิญกับความทุกข์ยากหรือความกดดัน สิ่งที่อยู่ภายในจิตใจจะถูกเปิดเผยออกมาโดยธรรมชาติ ตัวอย่างเช่น หากใครสักคนยังคงรักษาความเมตตา กรุณา และความอดทนในช่วงเวลาที่ทุกข์ยาก เขาอาจเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งและมั่นคงทางศีลธรรม แต่หากเขาแสดงออกถึงความเห็นแก่ตัว ความโกรธหรือการละทิ้งผู้อื่นในช่วงเวลานั้น ก็อาจสะท้อนถึงความอ่อนแอทางจิตวิญญาณ ขงจื้อยังกล่าวไว้ว่า ผู้ที่ยืนหยัดในหลักการของตนแม้ในยามยาก เป็นผู้ที่ควรค่าแก่การเคารพ ดังนั้นการสังเกตพฤติกรรมในสถานการณ์ที่ท้าทาย จึงเป็นหนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดในการเข้าใจธาตุแท้ของคน สอง คำพูดและการกระทำที่สอดคล้องกัน ขงจื้อเน้นย้ำถึงความสำคัญของการปฏิบัติตามสิ่งที่พูด หรือที่เรียกว่าการกระทำตามคำพูด ตามปรัชญาของขงจื้อ คนที่พูดจาดีแต่ไม่มีการกระทำรองรับ มักจะขาดคุณธรรมที่แท้จริง ขงจื้อเคยกล่าวไว้ว่า ผู้ที่พูดมากแต่ไม่ทำ คล้ายกับดอกไม้ที่ไม่มีผล ซึ่งหมายความว่า คนที่พูดจาไพเราะแต่ไม่ลงมือทำตามสิ่งที่พูดนั้น ไม่แตกต่างอะไรจากดอกไม้ที่สวยแต่ไร้ประโยชน์ ดังนั้นขงจื้อแนะนำว่าเราควรมองหาคนที่ทำมากกว่าพูด เพราะการกระทำที่สอดคล้องกับคำพูด จะเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความจริงใจ และความเข้มแข็งทางศีลธรรมของคนคนนั้น สาม การปฏิบัติต่อผู้อื่น ขงจื้อมองว่า การปฏิบัติต่อผู้อื่นเป็นกระจกที่สะท้อนถึงธาตุแท้ของคน ขงจื้อสอนถึงหลักการ รักษาความเคารพต่อบุคคลใกล้ชิด ซึ่งหมายถึงความรักและความเมตตาต่อมนุษย์ทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่อยู่ในครอบครัวหรือคนใกล้ตัว ขงจื้อเคยกล่าวไว้ว่า ผู้ที่ไม่สามารถรักษาความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว จะไม่สามารถรับผิดชอบต่อสังคมได้ ดังนั้นการปฏิบัติต่อคนใกล้ชิด เช่นบุพการีพี่น้องหรือเพื่อนร่วมงาน จึงเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญว่าคนคนนั้นมีคุณธรรมหรือไม่ นอกจากนี้ขงจื้อยังสอนว่า อย่าทำกับผู้อื่นในสิ่งที่คุณไม่ต้องการให้คนอื่นทำกับคุณ ซึ่งเป็นหลักการที่คล้ายคลึงกับคำสอนในศาสนาอื่นๆ และสะท้อนถึงความสำคัญของการเคารพซึ่งกันและกัน สี่ การยอมรับความผิดพลาด ขงจื้อมองว่า การยอมรับความผิดพลาด เป็นเครื่องหมายของคนที่มีคุณธรรมที่แท้จริง ขงจื้อสอนว่า คนที่ไม่เคยทำผิดไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุด แต่คนที่ยอมรับและแก้ไขความผิดพลาดของตนเองต่างหาก ที่เป็นคนที่ดี ขงจื้อเองก็ยอมรับว่าเขาไม่ใช่คนสมบูรณ์แบบ และเขาเน้นย้ำว่าการปรับปรุงตนเอง เป็นกระบวนการที่ต้องทำอย่างต่อเนื่อง คนที่กล้าที่จะยอมรับความผิดพลาด และพยายามปรับปรุงตนเอง สะท้อนถึงความซื่อสัตย์และความมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเอง ห้า ความสงบและการควบคุมอารมณ์ ขงจื้อเชื่อว่า ความสงบในจิตใจ เป็นสิ่งที่สำคัญมากในการแสดงออกถึงคุณธรรมที่แท้จริง คนที่สามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองได้ ในสถานการณ์ที่ตึงเครียด มักจะเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งและมั่นคง ขงจื้อเคยกล่าวไว้ว่า ผู้ที่สงบในยามวุ่นวายคือผู้ที่มีปัญญา การควบคุมอารมณ์ไม่เพียงแต่ช่วยให้เราตัดสินใจได้อย่างรอบคอบ แต่ยังเป็นการแสดงออกถึงความมีสติและสมาธิ ซึ่งเป็นคุณสมบัติของผู้ที่มีคุณธรรม จากข้อคิดของขงจื้อ เราสามารถเข้าใจถึงธาตุแท้ของคนได้จากหลายแง่มุม เช่นการประพฤติตนในช่วงเวลาที่ยากลำบาก การสอดคล้องระหว่างคำพูดและการกระทำ การปฏิบัติต่อผู้อื่น การยอมรับความผิดพลาด และความสามารถในการควบคุมอารมณ์ ขงจื้อสอนว่าคุณธรรมที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก แต่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจของเรา การเข้าใจและพัฒนาตนเองจึงเป็นกุญแจสำคัญ ในการเป็นคนที่ดีและมีคุณค่าในสายตาของสังคม ธาตุแท้ของคนตามปรัชญาของขงจื้อ สะท้อนถึงคุณธรรมภายใน ซึ่งสามารถมองเห็นได้จากพฤติกรรมการกระทำ และการปฏิบัติต่อผู้อื่นในสถานการณ์ต่างๆ การศึกษาและนำไปปฏิบัติจะช่วยให้เราเข้าใจตนเองและผู้อื่นได้ดียิ่งขึ้น